โอ้ย อย่าถ่ายรูปตอนนี้
ครับ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังบิณฑบาตนะครับเนาะ ครับ เป็นวันเกิดของหลวงปู่ หลวงปู่หยังก่อนนะ หลวงปู่อ้วนเนาะ ชื่ออีหลีเพิ่นพระครูหยังก่อนเนาะ ชื่อจังซั่นบ่ กำลังสิเห็นภาพชัดนะ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ครับ นี่พระเพิ่นกำลังบิณฑบาตครับ เป็นวันเกิดของหลวงพ่อเนาะ มีพระกำลังบิณฑบาตนะครับ พระอาจารย์กำลังรับบิณฑบาต
มาแต่ไสน้อ
ครับ มาจากวัดป่าภูยานาง อาจารย์ ครับ ตอนนี้กำลังรับบิณฑบาตจากญาติโยมที่มาทำบุญนะครับ พระอาจารย์มาจากหลายวัด จากสายธรรมยุต